วาสนาผู้ใดหนอ มาแคต้วน สายเปเต้ตัวจริงจิริมาเยือนเมือมือแองไทยจัดหนักจัดเต็ม สั่นกระดิ่งเลี้ยง คนทั้งร่าร้นนิสัยรวยสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นซุปตาคนดังที่สมฉายาสามีแห่งชาติจริงๆสำหรับศิลปินหนุ่ม มาแคต้วน พี่ใหญ่แห่ง GOT7 หนุ่มในฝันของใครหลายคนที่ตอนนี้มีรายงานว่าเจ้าตัวได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยอีกครั้ง ให้แฟนๆ ชาวไทยได้หายคิดถึง แม้จะยังไม่มีรายงานชัดเจนว่าพี่จ๋าของเหล่าอากาเซ่มาทำงานหรือพักผ่อนกันแน่ หลังจากมาถึงเมืองไทยหมาดๆ มาแคต้วน ก็ได้แวะไปกินอาหารสเปนแนวทาปาส ซึ่งเป็นวัฒนธรรม อาหารสไตล์ชาวสเปนที่ร้านอาหารสเปนชื่อดังในกรุงเทพมหานคร โดยทางร้านก็ได้ออกมาเผยภาพผ่านอินสตาแกรมเป็นโมเมนต์ขณะที่มาแคร์สายเปย์ตัวจริงสร้างเซอร์ไพรส์ใหญ่ด้วยการร่วมกิจกรรมสั่นกระดิ่งของทางร้านเป็นสัญญาณว่าพี่จ๋าจะเลี้ยงเครื่องดื่มคนทั้งร้าน ซึ่งเป็นวัฒนธรรมตามสไตล์บาร์สเปนนั่นเองพร้อมกับแนบข้อความขอบคุณ โดยการร่วมกิจกรรมดังกล่าวผู้เข้าร่วมสามารถแจ้งพนักงานของร้านว่า LA Macarena แล้วสั่นกระดิ่งหรือ